ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวสงกรานต์ การกิ่งไพร ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นางสาวสงกรานต์ การกิ่งไพร เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สองร้อยห้าทับหนึ่ง หมู่ที่เจ็ด ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ภูมิลำเนา อำเภอนาเฉลียง จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโป่งเจริญ อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสาม ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ครูเวรประจำวันพุธ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสาม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับประถมศึกษา การจัดบรรยากาศส่งเสริมผลการเรียน จัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสาม และจัดห้องเรียนเอกสารต่างๆประจำห้องเรียน คณะกรรมการจัดทำกระบวนการ พี แอล ซี ระดับประถมศึกษา นอกจากนี้ยังรับผิดชอบงานเบิกค่ารักษาพยาบาลและค่าเล่าเรียนบุตร จัดทำรายการอาหารโดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ และจัดทำใบเสร็จเงินกลุ่มเครือข่ายวังสมบูรณ์ ชั่วโมงการปฏิบัติงานตั้งแต่ปีที่ หนึ่งถึงห้า ปีที่ หนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน แปดร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี หกสิบสี่ ชั่วโมง รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมง ปีที่สอง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน หนึ่งพันห้าสิบสอง ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สี่ร้อยห้าสิบหก ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ห้าสิบ ชั่วโมง รวม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมง ปีที่สาม ชั่วโมงสอนตามตารางสอน เก้าร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หกร้อยสามสิบ ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เจ็ดสิบห้า ชั่วโมง รวม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมง ปีที่สี่ ชั่วโมงสอนตามตารางสอน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หกร้อยเก้า ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เจ็ดสิบสาม ชั่วโมง รวม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ปีที่ห้า ชั่วโมงสอนตามตารางสอน แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สี่ร้อยสิบห้า ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ห้าสิบสี่ ชั่วโมง รวม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ชั่วโมง การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ย้อนหลัง ห้า ปี นับถึงวันที่ยื่นคำขอ ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ กคศกำหนด ย้อนหลัง ห้า ปี นับถึงวันที่ยื่นคำขอ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตร การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนด้วย Google Swift for Education รหัสหลักสูตร หกศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สี่ หน่วยงานที่จัด มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สิบสอง ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักสูตรการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ยั่งยืนในโรงเรียนระดับประถมศึกษา รหัสหลักสูตร หกหนึ่งสองศูนย์สามหนึ่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หน่วยงานที่จัด โรงเรียนบ้านหนองแก ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการอบรม หลักสูตรการพัฒนาทักษะการสอนภาษาอังกฤษ สำหรับเด็กปฐมวัยและเด็กเล็ก ผ่านกระบวนการ พี พี อาร์ พี สู่การเป็นศูนย์ต้นแบบสองภาษา รหัสหลักสูตร หกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก หน่วยงานที่จัด บริษัท แม็กซิม่า คอร์ปอเรชั่น จำกัด ระหว่างวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการอบรม หลักสูตรการสร้างวิดีโอเพื่อนำเสนอบทเรียนออนไลน์ด้วยสตรีมมิ่ง รหัสหลักสูตร หกหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งศูนย์แปดสอง หน่วยงานที่จัด บริษัท แม็กซิม่า คอร์ปอเรชั่น จำกัด ระหว่างวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้ารับการอบรม หลักสูตรสัมมนาเชิงปฏิบัติการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย Google Classroom และขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยออนไลน์มาร์เก็ตติ้ง สู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ระดับพื้นฐาน รหัสหลักสูตร หกหนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ หน่วยงานที่จัด บริษัท แม็กซิม่า คอร์ปอเรชั่น จำกัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารับการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รหัสหลักสูตร หกสามศูนย์สองสาม หน่วยงานที่จัด สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระหว่างวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสอง ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารับการอบรม หลักสูตรการลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รหัสหลักสูตร หกสอง ศูนย์สามเจ็ด หน่วยงานที่จัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมูลนิธิศุภมิตรแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารับการอบรม หลักสูตรครูกับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา การสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ อี เลิร์นนิง เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน รหัสหลักสูตร หกศูนย์เก้าเก้าแปดแปดหนึ่ง หน่วยงานที่จัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับ สสส ระหว่างวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง การปฏิบัติการและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อนำไปออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียนตามบริบทสถานศึกษา และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การเสริมแรง มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ประสานความร่วมมือกับผู้เรียน ผู้มีส่วนร่วมแก้ปัญหาและพัฒนา สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแบบแผนอย่างเป็นระบบ และเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูดีศรีวังสมบูรณ์ เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกรางวัลครูดีศรีสระแก้ว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ระดับเขตคุณภาพที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ระดับเขตคุณภาพที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน ท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ระดับเขตคุณภาพที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ระดับเขตคุณภาพที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวีดิทัศน์การนำเสนอผลงานเพื่อประกอบการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ